งั้น step ต่อไปคิดว่าตอนนี้ก็จะเท่าที่คุยกับทางหน้างานเขานาทีวิศวกรเนี่ยเขาจะเริ่มไปทำเสริมความแข็งแรงใต้สถานี โดยถามว่าจะทำไงก็ใช้วิธีใช้ shotcrete ก็คือว่าใช้คอนกรีตที่เป็นสเปรย์ ฉีดลงไปบริเวณใต้สถานี เพื่อให้ไอสภาพดินมันมีความมั่นคงมากขึ้น ก่อนที่จะค่อยๆ ดันทรายเข้าไปเพื่อเพิ่มไอเขาเรียกเป็น backfill อ่ะนะแล้วภาพรวมก็จะมีการเอา backfill หรือว่าวัสดุถมมาถมเหนือคอนกรีตใช่ไหมก็เข้าใจว่าเป็นทรายบวกซีเมนต์ใช่ไหมที่
ครับ
อาจจะทรายบวกซีเมนต์เพื่อให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้น
ทรายผสมซีเมนต์ครับ
แล้วก็จะมีหินคลุกตามมา แล้วสุดท้ายก็เป็นพื้นผิวถนนนะกำหนดการก็ยังยืนยันว่าประมาณวันที่ 8 ตุลาถูกไหม ที่จะคืนผิวถนนให้ แต่ว่าสิ่งที่ต้องคุยอีกทีหนึ่งคือว่าแล้วพวกท่อประปาที่มันขาดไปท่อใหญ่เมตร20แล้วพวกท่อระบายน้ำสายสื่อสารต่างๆเนี่ยจะต้องเชื่อมต่อก่อนหรือไม่ ถ้าเกิดไม่เชื่อมเดี๋ยวต้องมาเปิดอีกทีเสียเวลาไงก็อาจต้องคุยว่าจะต่อให้เรียบร้อยไปเลยก่อนไหมแล้วก็ปิดถนนทีเดียว
ข่าวดี ผู้ว่าชัชชาติลงพื้นที่ติดตามเหตุถนนสามเสนทรุด พร้อมประกาศกำหนดการที่ชัดเจน ยืนยันภายในวันที่ 8 ตุลาคมนี้ จะคืนพื้นผิวการจราจรให้ประชาชนได้อย่างแน่นอน โดยความคืบหน้าล่าสุด ได้มีการเทคอนกรีตลงไปในหลุมแล้วกว่า 1,105 คิว เพื่ออุดรอยรั่วและสร้างเสถียรภาพ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นมาก ดินและน้ำได้หยุดการไหลเข้าไปในอุโมงค์แล้ว และคาดว่าจะเทคอนกรีตทั้งหมดแล้วเสร็จในวันที่ 28 กันยายนนี้ และแผนขั้นต่อไปคือการเสริมความมั่นคงให้กับอาคารสน.สามเสนที่กำลังเสี่ยง โดยจะใช้เทคนิค shotcrete หรือการพ่นคอนกรีตแบบสเปรย์เข้าไปใต้ฐานอาคาร เพื่อป้องกันการสไลด์ตัวเพิ่ม ก่อนที่จะเริ่มขั้นตอนการถมทรายและดินกลับคืน แต่ประเด็นที่ยังน่ากังวลและยังไม่มีข้อสรุป คือชะตากรรมของอาคารสน.สามเสนซึ่งยังไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะต้องรื้อถอนหรือไม่ โดยแผนในตอนนี้คือการเสริมความมั่นคงไปก่อน ซึ่งผลการตรวจวัดล่าสุดพบว่าตัวอาคารมีการเคลื่อนตัวเล็กน้อยเท่านั้นครับ นี่คือภาพรวมความคืบหน้าล่าสุดครับ ที่แสดงให้เห็นถึงการทำงานอย่างหนักของทุกภาคส่วน เพื่อเร่งแก้ไขวิกฤต ซึ่งก็ต้องจับตาดูต่อไปว่าจะสามารถดำเนินการทุกอย่างได้ตามแผนที่วางไว้หรือไม่ โดยเฉพาะการคืนพื้นผิวจราจรในวันที่ 8 ตุลาคมนี้ คุณคิดว่าอาคารสน.สามเสนควรจะถูกรื้อถอนหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส podcast ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ